เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงไขมันช่องท้องเนาะ ไขมันช่องท้องแตกต่างจากไขมันผิวหนังเนาะ ไขมันผิวหนังก็อยู่ใต้ผิวหนังทั่วไปของร่างกายเรา ส่วนไขมันช่องท้องเนี่ยไม่มีที่อยู่ เอาพรพูดแบบตรงๆแบบง่ายๆ แบบเข้าใจกันง่ายๆนะ ไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเอง ก็อาศัยอยู่ในช่องท้องของเรานั่นเองนะคะ รอการที่จะให้ตับนะคะ ขับเขาออกนะคะ ก็ตับมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายเนาะ เขาก็ไปรอกันไปรอกันเนาะ เพื่อนๆลองนึกถึง มะม่วงแช่อิ่มนะ มะม่วงแช่อิ่ม คิดถึงว่ามะม่วงอะแช่อิ่ม มะม่วงเปรี้ยวๆนะ ไปแช่อิ่มยังแบบยังไงอะ ยังหวานเลยนะคะ ก็คิดถึงว่าถ้าอวัยวะของเราเปรียบเหมือนมะม่วง แล้วไขมันก็เหมือนน้ำที่เอาไว้ใช้แช่อิ่มเนาะ ก็เป็นแบบเดียวกันละค่ะ ก็เหมือนอวัยวะต่างๆ แช่อยู่บนไขมัน ใครที่มีไขมันช่องท้องเยอะ พรเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้เนาะ ไขมันช่องท้องน่ะ เขาจะอยู่ลึกนะคะ ลึกลง รอบๆอวัยวะต่างๆเลย เขาก็จะอยู่สะสมอยู่ลึกลงไปนะคะ ก็จะอยู่ตามตับ ตามลำไส้ ตามตับอ่อนนะคะ ตาม หัวใจ ตามปอดต่างๆเนี่ย คืออยู่ใน แล้วแต่ว่าจะมีมากน้อยเพียงใดนะคะ เขาก็อยู่สาเหตุหลักนะคะ ที่เกิดทำให้เราเกิดไขมันช่องท้องเนี่ย ก็คือการรับประทานอาหารที่มากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะอาหารประเภทอะไรคะ อาหารประเภทที่มีน้ำตาลสูงนะ หรืออาหารที่ เรียกง่ายๆว่าเป็นแป้งเนาะ เป็นแป้งขัดขาว คือประเภท ไขมันทรานแบบนี้ค่ะ เช่นขนมหวานน้ำอัดลมเบเกอรี่แบบนี้นะคะ นี่คือเรากินมากเกินไป พอกินมากเกินไปแล้วร่างกายก็ใช้ไม่หมด ใช้ไม่หมดก็จะกลายเป็นไขมันที่สะสมอยู่เนาะ หรือการที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย พอการที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย ร่างกายก็เผาผลาญได้น้อยลง การนั่งนานๆนะคะ วันนี้พรก็จะมีวิธีแนะนำเนาะ เวลาที่เราต้องนั่งนานๆ ก็สัก 30 ถึง 45 นาทีเนี่ย เราก็ลุกครั้งหนึ่งนะคะ ลุกออก เดินไปเดินมานะ ขยับให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวสัก 5 นาที สัก 5 นาที 10 นาทีเนาะ แล้วเราก็มานั่งทำงานต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อายุที่มากขึ้น อายุที่มากขึ้นทำให้ร่างกายเนี่ย พอเนี่ย 50 กว่าแล้วเนาะ ก็ร่างกายก็เผาผลาญน้อยลงนะคะ เผาผลาญน้อยลงก็เป็นสาเหตุของทำให้มีไขมันช่องท้องเนาะ หรือความเครียด ความเครียดก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยนะ ที่ทำให้มีไขมันช่องท้อง เพราะว่า ฮอร์โมน คอร์ติซอลนะคะ จะสูงขึ้นนะคะ ฮอร์โมน ส่งผลให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้น ก็ทำให้มีไขมันช่องท้องได้ หรือการที่นอนหลับไม่เพียงพอ นอนหลับไม่เพียงพอเนาะก็ไปรบกวนฮอร์โมนที่คุมความหิวนะคะ ก็ทำให้หิวได้ทำให้ฮอร์โมนที่คุมความหิวเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพน้อยลงก็ทำให้หิวได้ แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์เนาะก็ไม่ต้องอธิบายกันเยอะการดื่มแอลกอฮอล์นะหรือภาวะทางสุขภาพอย่างพอเนี่ยมีภาวะเรื่อง โรคของ NCDs นะความดันเบาหวานไขมัน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไขมันช่องท้องเพิ่มขึ้น เพราะอย่างภาวะการดื้ออินซูลินเนาะเบาหวานชนิดที่2เนี่ยก็มีส่วนทำให้ไขมันช่องท้องเพิ่มขึ้นเนาะวิธีการที่จะเอาไขมันช่องท้องออกเนี่ยเดี๋ยวเรามา พูดกันในคลิปถัดไปนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย